อาหารเช้า
I said, how come they?
อาหารเช้าของเราวันนี้ เอ่อ สามีแบบว่า โอ้ย มาบอกด้วยว่ามีเป็ดใช่ไหม
Yeah.
What เป็ด
Pet curry.
เป็ดเคอรี่ เขาก็ทำไอเนี้ยทำง่ายๆ แต่ว่าแกกินแล้ว
Eh?
อืม เป็ดเป็ดเป็ด You don't eat skin, you can cut off.
Pet.
I can do for you.
Pet. Oh, I know.
Are you like it or not?
The skin? No.
No no about the เป็ด curry.
Oh yeah, it's very tasty. The broth.
<laughs> โอ้ย ของเรากินแบบ นี่เพิ่งกินไปหมดแก้วหนึ่ง แล้วก็ อันนี้
Mm.
กินไม่ได้ สั่งมาสามีเอาไปกินแล้วครึ่งหนึ่ง กินไม่ได้ เดี๋ยวจะไปหาน้ำมากิน แกกินไปหมด ทั้ง American breakfast ตอนนี้แกกินชิมไทย ใกล้ละสองจานแล้วของเราเพิ่งได้แก้วเดียว เดี๋ยวไปเอาน้ำผลไม้มากิน วันนี้จะเป็นวันที่เราจะเดินทางกลับเนาะ เออวันสุดท้ายที่กินอาหารเช้าที่เอ่อภูเก็ตแมริออทเพราะว่าเรากลับแต่เขาเรากลับประมาณ เรากลับเอ่อเกือบ midnight อ่ะ เกือบห้าทุ่มห้าทุ่มห้าสิบห้าแต่ดี เขาให้เรา late check in ไม่ต้องคิดเพิ่มปกติแล้ว international ไอโรงแรมเนี่ยเขาจะเช็คเอาท์ประมาณตอนสิบเอ็ดโมงเช้า แต่ของเราก็เดี๋ยวไปทำเรื่องเช็คเอาท์เอาแล้วเอามาทำไม เอามาวางให้ฉันทำไมเนี่ย Oh my god สั่งสั่งมาให้อยากกินเมื่อนั้นเขาสั่งเอ่อกาแฟไทยเฮานั่นน่ะ เขาจะใส่เอ่อนมข้นหวานด้วย แล้วทีนี้ปกติแกไม่ค่อยชอบกินกาแฟเย็น วันนั้นเราสั่งแบบบางทีก็สั่งชาเย็นกาแฟเย็น ชานี่แกไม่กินเลย แล้วทีนี้วันนี้อยากกินแบบเราเราเลยสั่งมาให้ ก็คิดว่าจะเป็นแบบฝรั่งเนาะคาปูชิโน่เย็นเนาะก็สั่งแบบแบบของฝรั่งมาให้ กินแล้วไม่ชอบ ไม่ชอบเลย เพราะว่าไม่หวาน <laughs> ก็เลยสั่ง
No, my chop.
เออ
Not my Aloy, my chop.
ไม่ชอบ
My chop.
อือฮะก็เลยสั่งมาให้ ก็เลยบอกน้องเขาทำมาให้กาแฟไทยเรานั่นแหละ กาแฟไทยเราเขาจะใส่นมข้นหวานด้วย แบบชอบอย่างทีนี้ You like Thai coffee
Mm,
with coconut milk?
excellent.
Yes.
I like this one.
อืม อันนี้ฝรั่ง coffee
That one, no. My chop.
<laughs> ไม่ชอบเพราะว่าไม่หวาน
My chop on.
<laughs> หวาน is sweet sweet.
Right over there.
อืม มองไปเห็นห้องเรามากินอาหารเช้า โอ้ย pool เนี่ยยาว pool นี่ยาวมากยาว อ้อมโลกไปหมด นี่มองไปตรงนั้นห้องเราอยู่ตรงนั้น
Mm, people are starting to swim in the pool today.
Yeah, we can enjoy the pool today. Is like have a sun. Yesterday is like a little rain rain.
Yeah, but
กลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบายนะภูเก็ต โรงแรมมาส่งแล้วค่ะ กลับอเมริกาแล้ว โอเค โรงแรมมาส่ง ถึงก็หิวกินก่อนเนาะเมื่อเช้ากินแค่ breakfast แล้วก็ มาถึงมันสองทุ่มเนาะ แล้วก็เขาจะ open ตอนสามทุ่มเพราะว่าเราบินห้าทุ่ม Daddy มาแล้ว ของ Daddy เป็นต้มยำกุ้ง ไข่ วันนี้เปิดเช็คอินแล้วนะคะ
What the hell's going on with this thing?
เช็คอินแล้ว รอ รอรอรอ รอจ้า อืม โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย อันนี้ตั้งตรงนี้นะจ๊ะ สามีอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ อันนี้กล่องเขาให้มาจ้า เนี่ยค่ะ Hi. <laughs>
Mm.
โอเคนะ <laughs> จะมีแชมเปญมาให้นะคะ แล้วก็จะมี ชุดนอนมาให้ใส่นอนจ้ะ <laughs> จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ได้หมอนได้ อันนี้ เป็นอย่างนี้ Daddy จะนั่งอยู่ข้างหลังของพ่อใหญ่ทอดนั่งอยู่ข้างหลัง ได้ชุดนอนมาแล้ว ต้องใส่ชุดนอนด้วย ก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ตรงนี้นะคะ อาหารเช้า แล้วก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ มีหน้าต่างด้วย ก็ประมาณนี้ ใหญ่กว่า Economy นิดนึง ตอนนี้ถึงครึ่งทางแล้ว ของ Daddy เป็นสีเขียวนะจ๊ะ ของ Mom เป็นสีนี้สวย นะจ๊ะ แล้วทุกคนก็เตรียมรอลงเครื่องกันเนาะ อืม ตอนนี้ถึงสนามบินโดฮาแล้วนะคะ โดฮานั่งรอ daddy เข้าห้องน้ำอยู่ นั่งรอ daddy เข้าห้องน้ำอยู่จ้า รอเอ่อ connect flight รออีก ห้าชั่วโมง ก็จะไปถึงอเมริกา จ้า นี่ถึงครึ่งทางแล้วนะจ๊ะ มาดูรถกันจ้ะ ดูรถดูรถ โอ้ยรถงามงาม งามแค่นั้นรถ โอ้ร้านขายทอง อันนี้เอ่อ สนามบินเอ่อ กาตาร์นะ โดฮา ที่รัก เครื่อง delay อันนี้นะจ๊ะที่ของเราสองคน ก็จะประมาณนี้ เครื่อง delay มาก อุปกรณ์ ไม่เป็นสีเดิมของของที่รักสีอะไร Are you a black this time?
Mm. Oh, this is bigger than the last plane. Aircraft.
Because it's a Q suite. This one is Q suite. อันนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ของเรา อันนี้สั่งอาหารแล้วค่ะ daddy กำลังเลือกหนังเลือกดูหนังอันนี้ เราก็ โอ้ โอเค
Ah, mimosa.
Oh my god Mimosa coffee yeah เมนูมีสองอันนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูไวน์เครื่องดื่ม นี่จะกินอันนี้ชอบอันนี้จ้า ที่ชอบนะ ชอบ dessert นี่อันนี้ก็ชอบ แล้วก็ชอบอ่า dessert one มันหวาน ชอบอันนี้จ้า อันนี้จ้า อันนี้ daddy ชอบเราไม่ชอบ อืม แต่เราชอบอันนี้ ส่วนอาหารก็จะมีนะคะ อาหารก็จะมีเยอะ อาหารจะมีแบบนี้นะคะ จะกินอะไรคะ เรียกได้ตลอดเวลา อืม
You're gonna order lunch or breakfast?
I don't know, I'm looking ที่รัก
Mm. I'm gonna order this, uh, I don't know, maybe fish and fish and chips, I think.
อ๋อ
But the halftime platter looks pretty tasty too. I just don't know.
The last flight they have ต้มยำกุ้ง and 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 fried rice, but I sleeping, I'm not eating.
Oh. <laughs> Oh no.
<laughs>
Well, don't worry, I'm sitting next to you. I'll make sure you wake up for everything.
Oh no.
We gotta tell. Okay, here's what we.
Yeah. ชอบผ้าห่มมากหนาดิเอามาเสิร์ฟไวน์พอดี อืม Thank you. อ่าที่รัก
<laughs> I got jammies on.
เจมี่
I had to roll up my sleeves though.
Me too. เลิกใส่ชุดนอนเขาให้ชุดนอน เขาให้ชุดนอนมาคนละชุดเลย ก็ใส่ My dessert wine มาแล้ว lobster
Oh. Okay, maybe I'm gonna go to sleep.
เขามาปูที่นอนให้แล้วค่ะ ปูที่นอนให้แล้วนอนด้วยกันเลยสองคน
Oh, ninety-nine.
ฮะ Sleep แล้วเหรอ Daddy Go sleep.
Yeah.
Oh, you don't have dessert yet. What about your dessert?
Oh, oh, later.
<laughs> ปิดประตูบ้านก่อนนะจ๊ะ ปิดประตูบ้านก่อน ปิดประตูบ้านแล้วก็นอนเลยจ้า อาณาจักรของเรา อืมพ่อใหญ่คอยเบิ่งหนังการ์ตูน <laughs> ถือทอดเบิ่งหนังการ์ตูน เหลืออีกแปดชั่วโมงจ้า แปดชั่วโมงฮอดจ้า ของหวานตามด้วยเนี่ยชีสเค้กไม่ได้กินนานมากแล้วนะชีสเค้กเนี่ย ปกติจะไม่ซื้อมากินนะคะ ตื่นขึ้นมาก็กินจักเป็นอิหยังกินหมด <laughs> อันนี้ snack เพิ่นนะนี่ snack เพิ่น <laughs> อืม
Mm.
อาหารเช้ามาแล้วจ้า โอ้ good อีกสองชั่วโมงจะถึงบ้านเราแล้ว จะถึงอเมริกาแล้วนะจ๊ะสองชั่วโมง พากันนั่งนั่งนอนนอนมาสิบหกชั่วโมง จากโดฮาของ daddy ก็สั่งเหมือนกัน ดูหนัง นี่นะจ๊ะ ถึงอเมริกาแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว คราวนี้ก็มารอรถแล้วก็ไปเอารถเราค่ะ อันนี้สนามบินเอออะไรนะ เท็กซัสนะ มานั่งรออยู่ตรงนี้ ตอนนี้จะกลับ
Oh, I see. It's way out there.
ขั้นตอนสุดท้าย มาเอารถจ้า จอดไว้เดือนหนึ่งยังอยู่ไหมดูก่อน จอดไว้เดือนหนึ่ง ค่าจอดรถก็สองร้อยแปดสิบ เหรียญจ้า
Yes, V twenty-four.
จอดเสร็จเขาก็พาไปส่งสนามบินเลย แล้วก็พอกลับมาก็นั่งขึ้นรถเขามา แล้วก็เขาก็พามาเอารถจ้า อยู่บ่ล่ะ
That is.
ฮะ รถอยู่บ่พ่อใหญ่ รถเฮาอยู่บ่เฮาถึงแล้วได้รถเราแล้ว กุญแจก็ดีดียังบ่เอาออกมาก็เปิดได้อยู่กุญแจอยู่ในกระเป๋า เมียก็บ่ฮู้กระเป๋าอัน suitcase ข่อยน่ะแม่
Kind of sign or something over there.
โอ้ ถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้ว ต้นไม้เป็นสีทองนะ ถึงบ้านแล้วนะ
Look at the reindeer.
Hey, look at you have to look at the street. Wow. Hello. Yep, I'm yelling you on video because pay attention. You're driving.
Yeah, you're right.
I can do what I want. I'm not driving.
Lucky you.
<laughs> ถึงบ้านแล้ว
That one says sold.
อ๋อ sell แล้วบ่โอ้
They moved into that one.
โอ้ยบ้านเขา decorate Christmas
Our neighbors have Christmas lights already.
อ๋อ Oh, the light is on.
Never แต่งคริสต์มาสงามแท้ เห็นเขาโอ้บ้านข่อยคือบ่มีนำเขาเออข้อยกลับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยจัดการ เอ้ย บ้านเราไม่มีนำเขาเลย